อย.คัดเลือกยาอดบุหรี่เข้าบัญชียาหลักช่วยลดความเสี่ยงเกิดมะเร็งปอด มะเร็งปอดเป็นหนึ่งในห้าของมะเร็งที่พบได้บ่อยในคนไทยนะคะ ซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากการสูบบุหรี่ค่ะ โดยผู้ที่สูบบุหรี่จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งปอดมากกว่าผู้ที่ไม่สูบ ยี่สิบถึงสามสิบ เท่า ซึ่งทำให้เกิดค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคมะเร็งที่ค่อนข้างสูง และก็เป็นภาระของทั้งผู้ป่วยและก็ภาครัฐนะคะ ดังนั้นค่ะ การเพิ่มการเข้าถึงยาอดบุหรี่ ให้สามารถเบิกจ่ายได้ในระบบหลักประกันสุขภาพ ผ่านบัญชียาหลักแห่งชาติจะเป็นการลดปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งปอดสำหรับผู้ที่ต้องการเลิกสูบบุหรี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะ โดยคณะอนุกรรมการพัฒนาบัญชียาหลักแห่งชาติได้พิจารณาทบทวนรายการยากลุ่มรักษาภาวะติดนิโคติน หรือว่ายาอดบุหรี่พบว่ายาแผนปัจจุบันที่ใช้อยู่บางรายการเนี่ยนะคะ มีราคาแพง มีผลข้างเคียงสูงทำให้เกิดปัญหาในการเข้าถึงยาของผู้ป่วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ทางอย.จึงได้คัดเลือกยาเม็ดไซทิซินเข้าสู่บัญชียาหลักแห่งชาติ ในบัญชียาพื้นฐานบัญชีกไก่สำหรับรักษาภาวะติดนิโคติน เนื่องจากว่าเป็นยาที่มีข้อมูลการใช้งานในต่างประเทศมานาน มีความปลอดภัยสูงผลข้างเคียงน้อย และก็ราคาไม่แพงค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางอย.ยังได้อนุมัติทะเบียนตำรับยาเลขทะเบียน หนึ่ง เอ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์หก ทับหกหก นะคะ ชื่อการค้าไซทิซิน จี พี โอ ค่ะ รูปแบบเป็นยาเม็ดสำหรับกินผลิตโดยองค์การเภสัชกรรมนะคะ พร้อมปลดจากยาควบคุมพิเศษเป็นยาอันตราย ส่งผลให้สามารถจำหน่ายยาได้ในร้านขายยา แล้วก็สามารถเบิกจ่ายได้ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยประชาชนไม่ต้องจ่ายเงินเองค่ะ